เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับโรคกุ้งแห้งพริกแล้วช่วงท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่าจะรักษาอาการได้ยังไง และมีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับอย่างในคอมเมนต์นี้นะฮะว่าเป็นโรคกุ้งแห้งพริกสามารถใช้วิธีนี้ได้ไหม
และสาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากกลุ่มเชื้อรานั่นเอง และเป็นชนิดจากสกุลคอเลโตทิครัม และยังอาจแยกเป็นหลายสายพันธุ์ได้ด้วยอีกนะ เชื้อราชนิดนี้สามารถมาได้หลายทาง อย่างเช่นมาจากการแพร่กระจายทางลมฝนน้ำกระเด็น หรือว่าเศษพืชเป็นโรคก็สามารถแพร่มาติดแบบง่ายๆได้เลยโดยลักษณะอาการของผลพริกจะมีรอยแผลสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำที่ปลายผล หรืออาจมีแผลแห้งยุบคล้ายกุ้งตากแห้ง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อโรคนั่นเองบางอาการในสภาพที่ชื้นจะมีผงสปอร์สีส้มหรือว่ามีสีชมพูบนแผลได้ด้วย ซึ่งจะทำให้ผลร่วงก่อนแก่และเป็นสาเหตุทำให้เกิดการสูญเสียผลผลิตวิธีป้องกันอาจเลือกพันธุ์ต้านทานโรคและเลือกบาซิลัสและไคโตซานควบคุม
การเลือกไคโตซานก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่คนนิยมใช้ปฏิบัติกัน เพราะเป็นการป้องกันก่อนเชื้อสาเหตุมารุกรามนะครับสร้างภูมิคุ้มกันโรคพืชชนิดต่างๆได้ ถ้าเราไม่ต้องการแก้ปัญหาภายหลังก็ต้องเลือกการเสริมภูมิคุ้มกันตั้งแต่แรกเริ่ม และการสร้างภูมิคุ้มกันโรคพืชนะครับคือวิธีการที่ง่ายและก็สะดวก
ขอพาไปรู้จักกับยาคาร่าเป็นวัคซีนพืชช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคพืชชนิดต่างๆผลิตจากไคโตซานวัตถุดิบคุณภาพพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราแบคทีเรียและเชื้อไวรัสสามารถจัดการสปอร์เชื้อราสร้างสารเคลือบผิวใบป้องกันการกัดดูดกินของแมลงศัตรูพืชลดความเสียหายจากโรคและแมลง สามารถใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์ทั้งป้องกันและยับยั้งโรคในช่วงระยะเริ่มต้นไม่ให้ลุกลามการผสมกับน้ำ 20 ลิตร สามารถใช้เริ่มต้นที่ 10 ซีซีและเริ่มติดเชื้อเริ่มต้นที่ 20 ซีซีพ่นตามอาการทุก 5 วัน 7 วัน
สรุปแล้วนะครับวิธีนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับแต่เราต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับต้นไม้ไปด้วย โดยเฉพาะวันนี้นะครับราคาดีมากหากใครไม่เห็นพิกัดในคลิปนะครับให้กดติดตามคุณหนึ่งไว้และทักข้อความมาเดี๋ยวจะรีบส่งรายละเอียดไปให้ครับ